สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ Geekplay Channel นะครับอยู่กับผมบอลและ i-mobile IQZ Bright ไปชมรีวิวกันเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ1ไลค์1 Subscribe ของท่านนั้นมีค่ามากๆสำหรับผม จะพามาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ด้านขวาจะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ถาดเมมถาดซิมนะครับ ตัวนี้เป็น hybrid SIM นะครับ ด้านซ้ายมีปุ่มเพิ่มลดเสียงครับ ด้านบนมีแค่แจ็คหูฟัง 3.5 แล้วก็ไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 นะครับ ส่วนด้านล่างมีลำโพงแล้วก็พอร์ต micro USB ด้านหลังจะเป็นตำแหน่งของกล้องความละเอียด 18 ล้านนะครับ แต่เซ็นเซอร์จริงๆจะเป็น 13 ล้านนะครับ 18 ล้านใช้ซอฟต์แวร์ขยายนะครับ LED flash อยู่ข้างล่างนะครับ โลโก้ iQZ อยู่ตรงกลาง แล้วก็โลโก้ iMobile ด้านล่างนะครับ ด้านหน้าจะมีแฟลชนะครับลำโพงสนทนาเซ็นเซอร์ แล้วก็กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ ตัวนี้body ด้านหน้าและด้านหลังเป็นกระจกนะครับ Gorilla Glass นะครับตามสเปคหน้ากระดาษนะครับและขอบข้างเป็นอลูมิเนียมตัดด้วย diamond cut อย่างสวยเลย หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับความละเอียด HD นะครับเป็นหน้าจอแบบ Super Bright AMOLED นะครับซึ่งให้สีสันที่สดและก็สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ Full HD นะครับแต่ว่าเป็นหน้าจอที่สวยกว่า HD ทั่วๆไปนะครับด้วยความที่มันเป็น AMOLED ด้วยนะครับโดยรวมสวยนะครับจอสวยมากๆนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะครับในเรื่องของจอ มาพร้อม Android 5.1.1 นะครับหลังเปิดเครื่องมานะครับจากกล่องนะครับมีอัปเดต OTA ให้ 1 ครั้งนะครับตัวนี้ให้ RAM มา3 กิกนะครับและ ROM 32 กิกนะครับ ROM ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยังไม่เจอบั๊กนะครับรองรับ 2 ซิมนะครับแต่ว่าไม่รองรับ Full Netcom 3.0 นะครับหรือที่เรียกว่า Dual Active Dual Standby สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับแต่เท่าที่เห็นจะเปลี่ยนได้แค่ฟอนต์เมนูภาษาอังกฤษนะครับไม่สามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้ สามารถตั้งปุ่มเพิ่มลดเสียงเป็นปุ่ม power ได้ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องก็ได้นะครับกำหนดได้เลยอยากให้เปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่ สามารถเลือกเปลี่ยนตำแหน่งปุ่ม 3 ปุ่มด้านล่างก็ได้ อยากได้ปุ่ม back ที่อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็เลือกเอาเลย มี OTA อัปเดตมาให้ในตัวนะครับ ไม่ต้องไปศูนย์บริการแต่อย่างใดนะครับ สามารถกดอัปเดตในเครื่องได้เลย เวลามี OTA อัปเดตมา หน่วยความจำ 32 กิกนะครับ หลังจากผมลงแอปใช้งานไปแล้วและเกมไป 4 เกมนะครับ เหลือให้ใช้ประมาณ 15 กิกกว่าๆนะครับ แบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมนะครับทำได้ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับดีมาก แล้วก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมหมดไปกับการเล่นเกม ROV นะครับ อย่างที่เห็นว่าผมเปิดจอไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ รองรับเมนูภาษาไทยเต็มรูปแบบครับ อ่านไทยพิมพ์ไทยเขียนไทยได้ 100%ใครที่ซื้อไปไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับเมนูภาษาไทย เสียงผ่านลำโพงอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ รวมถึงความดังก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้ดังมากค่อนข้างเบาด้วยซ้ำนะครับ
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights Paint the skies, all because of you.
GPS ค่อนข้างแกว่งนะครับ อย่างที่เห็นใน Google Map เลยนะครับ แกว่งมาก ๆ เลยทีเดียว ไม่น่าจะนำทางได้ multitouch ได้ 10 จุดครับ ใช้ 2 นิ้วหรือ 3 นิ้วลากตัดกันได้ดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เซนเซอร์มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ มี Gyroscope Sensor Proximity Sensor Magnetic Sensor นะครับ โดยรวมก็ครบเลย Antutu Benchmark 35,233 คะแนน มาพร้อม CPU Snapdragon 615 และ Adreno 405 นะครับ การเล่นเกมต่างๆ ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ทดสอบการเล่นเกม ROV นะครับ ผมปรับระดับกราฟิกสูงสุดนะครับ เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนของเกม Lineage Revolution นะครับ ปรับสูงสุดเนี่ยจะกระตุกมากๆเลยนะครับ แนะนำให้ปรับเป็นระดับกลางๆ หรือว่าต่ำสุดนะครับ จะเล่นได้นะครับ และเกม Mobile Legends นะครับ เกมนี้ก็เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลเช่นกันนะครับ ระดับกราฟิกสูงสุดนะครับสำหรับใครที่อยากดูการทดสอบการเล่นเกมแบบเต็มๆนะครับ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยมาดูในเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ กล้องสามารถแตะวัดแสงได้นะครับ การโฟกัสถือว่าทำได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ และก็ชัตเตอร์ก็ค่อนข้างจะไวนะครับ อาจจะมีจึ๊ดไปสักหนึ่งจังหวะนะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าไวแล้วครับกับ rate ราคา 3,000 บาทต้นๆนะครับ มีโหมดต่างๆให้เลือกนะครับ ที่เป็นจุดเด่นเลยก็จะเป็น IQ Camera นะครับ ในโหมดของ IQ Camera นะครับก็จะมี Refocus Chroma Flash และก็ Optic Zoom นะครับ มีฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับ สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็จะมีให้ตามนี้เลยนะครับ สามารถเปิดเป็นเสียงชัตเตอร์ได้นะครับ แชร์ location ได้นะครับ สามารถเลือกอัตราส่วนของรูปภาพได้จะเอา 4 ต่อ 3 หรือว่า 16 ต่อ 9 ก็ได้นะครับ ปรับคุณภาพความละเอียดของภาพนะครับ คุณภาพของภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มี Phase Detection นะครับ ปรับ ISO ได้นะครับ ปรับ White Balance ได้นะครับ ปรับความคมของภาพ ปรับ Contrast อะไรได้นะครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหลังนะครับ ถ่ายได้ที่ 30 เฟรม per second ที่ความละเอียด Full HD นะครับ วิดีโอกล้องหลังก็พอใช้นะครับ กลางวันเนี่ยก็ถ่ายได้ดีเกินราคาอยู่นะครับ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็จะมี frame rate drop แบบให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ wide นะครับ ตรงนี้จะมีโหมดให้เลือกเหมือนกล้องหลังเลยนะครับ ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้เช่นกันนะครับ เหมือนกล้องหลังเลย มีแฟลชด้วยนะครับกล้องหน้านะครับถ้าเปิดแฟลชก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถเลือกแบบ auto ได้นะครับหรือว่าให้เราเปิดไว้ตลอดเลยก็ได้นะครับในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆของกล้องหน้านะครับก็เหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ตามนี้เลยกล้องหน้าสามารถแตะเพื่อวัดแสงได้นะครับอันนี้ค่อนข้างเกินราคาไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ วิดีโอกล้องหน้านะครับถ่ายได้ที่ความละเอียด HD 30 เฟรม per second นะครับกลางวันก็ทำได้ดีเกินราคานะครับแต่กลางคืนก็จะมี frame rate drop ให้เห็นหลังจากที่เล่นเกมไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างปกติด้วยซ้ำนะครับจากที่ผ่านมาหลายๆรุ่นนะครับคือเราต้องเข้าใจนะครับว่า body มันเป็นอลูมิเนียมนะครับและด้านหน้าและด้านหลังเป็นกระจกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนเร็วแล้วก็เย็นเร็วนิดนึงนะครับซึ่งเป็นปกติของมือถือที่เป็นโลหะหรือว่ากระจกอยู่แล้วนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 3,290 บาทคุณได้อะไรบ้างคุณได้กล้องหลังดีนะครับคุณได้ body อย่างหรูเลยเครื่องอย่างสวยเลยนะครับคุณได้เฟรมเป็นโลหะกระจกหน้าหลังเป็น Gorilla Glass นะครับคุณได้จออย่างสวยเลยนะครับในเรื่องของสีสันนะครับแต่ความละเอียดเนี่ยคุณอาจจะใครที่ซีเรียสอยากได้จอ Full HD เนี่ยตัวนี้มันอาจจะให้ไม่ได้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยจอมันสวยมากๆนะครับสีดำเป็นดำเลยนะครับแต่ใน rate ราคานี้เนี่ย 3,290 บาทอ่ะตีว่า 3,000 ต้นๆนะครับคุณหาจอ Full HD ได้ยากอยู่แล้วนะครับอย่าง iQZ ตัวแรกเนี่ยคุณอาจจะหาได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยจอตัวไหนสวยกว่าตัว Bright สวยกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราไปเพ่งใกล้ๆเนี่ย iQZ ตัวแรกเนี่ยมันจะละเอียดกว่าแน่ๆนะครับซึ่งถามว่าถ้าใช้งานปกติเนี่ยเห็นไหมว่า2ตัวเนี่ยต่างกันไหมดูออกนะครับว่า iQZ อะจอละเอียดกว่านะครับถึงจะไม่ไปเพ่งนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าถามผมว่าผมโอเคไหมกับจอ HD บนขนาด 5 นิ้วที่เป็นจอ AMOLED เนี่ยผมโอเคนะครับตัวนี้จอสวยมากๆนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างดีใน rate ราคาของมันเนี่ยถ้าเทียบใน rate ราคาของมันเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยซ้ำนะครับคือเราต้องเข้าใจนะครับว่ามัน 3,000 ต้นๆนะครับมันไม่ใช่มือถือ 20,000 ที่จะเล่นเกมได้ลื่นมากๆปรับกราฟิกสูงสุดนะครับคือมันอาจจะไม่ลื่นในบางเกมอะแต่ว่ากราฟิกอะคุณปรับให้เป็นกลางๆปรับให้มันต่ำได้นะครับคือเราก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคือเราจะไปคาดหวังว่ามันจะเล่นเกมดีมากอะไรพวกนี้มันไม่ได้นะครับกับราคา 3,000 ต้นๆเนี่ยนะครับไม่งั้นมือถือ 20,000 มันขายไม่ได้ละนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับในเรื่องของกล้องก็เช่นกันนะครับจะเอาไปเทียบกับมือถือรุ่นแพงๆอ่ะมันไม่ได้แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาของมันเนี่ยมันทำได้ดีเกินค่าตัวมากๆแล้วนะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับมันไม่ได้แย่นะผมว่าแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีนะคือถ้าจะให้ผมติเนี่ยถ้าเทียบกับ rate ราคาของมันเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ย ผมจะไม่ติอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัดเรื่อง rate ราคาเนี่ยออกไปเนี่ยที่ต้องติเนี่ยผมจะติในเรื่องของเนี่ยผมจะเสียดายตรงความละเอียดหน้าจอหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ Z ตัวแรกเนี่ยมันเป็น Full HD ใช่ไหมตัวนี้เหมือนเป็นตัวอัปเกรดนะครับ แต่ว่าโดนลดความละเอียดจอเนี่ยอันนี้ก็แอบ fail นิดนึงนะครับ อันนี้คือผมตัดเรื่องราคาออกไปนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ที่ถ่ายกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แต่ว่าเทียบกับ rate ราคา มันก็เกินราคาแล้วแหละนะครับ เราจะหาตัวที่คุ้มค่าที่มันดีค่อนข้างครบแบบเนี้ยยากใน rate ราคา 3,000 ต้นๆเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของลำโพงนะครับที่จะเบาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของราคาของมันนะครับ แต่ว่าถ้าต้องติเนี่ยก็จะติเรื่องลำโพงนะครับที่มันจะเบาไปนิดนึงนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ iqz Bright ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม